สวัสดีค่ะ เค เค กาญจนาเจ็ดแปดเก้า Channel ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆคะเชิญรับชมการตำนะคะส้มตำปูม้านะคะสดๆเลยนะคะ วันนี้นะ เค เค จะมาสาธิตนะคะวิธีการนะคะตำส้มตำปูม้านะคะเพื่อนๆก่อนอื่นนะคะ เค เค ขอแนะนำเลยนะคะว่าในครกนี้นะคะมีอะไรบ้างนะคะ เค เค ก็ใส่นะคะพริกนะคะ เป็น พริกสดนะคะพริกจินดาสีแดงสีเขียวนะคะแล้วก็กระเทียมนะคะ แล้วก็ถั่วฝักยาวนะคะลงไปแล้วนะคะเพื่อนๆก่อนอื่นขอแนะนำนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะเพื่อนๆมีเส้นมะละกอเลยนะคะแล้วก็ ถั่วฝักยาวนะคะสดๆนะคะเพื่อนๆแล้วก็มีแครอทด้วยนะคะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือนะคะปูม้าสดๆนะคะ เคเคซื้อปูม้านะคะเป็นๆมาสองตัวค่ะเพื่อนๆนะก็มีน้ำตาลปิ๊บนะคะเพื่อนๆมีน้ำตาลปิ๊บด้วยนะคะแล้วก็ น้ำปลานะคะเพื่อนๆนะคะมีน้ำปลานะคะ แล้วก็น้ำมะขามนะคะเพื่อนๆนะคะจะมีน้ำมะขามนะคะเพื่อนๆน้ำมะขามนะคะมะขามน้ำมะขามละลายเอาไว้แล้วนะคะเป็นน้ำ นะเพื่อนๆก็มีพริกนะคะแล้วก็ มีมะเขือเทศนะคะมะเขือเทศสีดานะคะเพื่อนๆแล้วก็พริกนะคะพริกสีแดงนะคะ พริกเขียวพริกแดงนะคะสองสีนะคะเพื่อนๆนะคะพริกเขียวพริกแดงสองสีนะคะ อร่อยอร่อยแซ่บๆที่ขาดไม่ได้ก็คือนะคะมะนาวนะคะมะนาวนะเพื่อนๆมะนาวเปรี้ยวๆเดี๋ยวเราก็ เคเคก็จะนะคะหั่นมะนาวนะคะสดๆใส่ลงไปเลยนะคะเพื่อนๆนะ เคเคก็จะตำนะคะลงมือนะคะตำ ตำพริกนะคะกระเทียมนะคะเพื่อนๆ วันนี้เคเค นะพาเพื่อนๆมา ตำส้มตำปูม้านะคะแซ่บๆนะคะเพื่อนๆส้มตำปูม้าแซ่บๆ นะเคเคก็ตำพริกให้ละเอียดนะคะเพื่อนๆ พริกสีเขียวสีแดงนะคะเพื่อนๆกระเทียม ถั่วฝักยาวนะคะลงไปนะคะหน่อยๆ ตำพริกให้นะคะแหลกนะคะเพื่อนๆจะจะอร่อยแล้วก็ เอาเส้นมะละกอใส่ลงไปนะคะนิดหน่อย เดี๋ยวเราจะต้องทำนะคะ เราจะต้องทำ น้ำส้มตำก่อนนะคะเพื่อนๆน้ำส้มตำก็นะของเคเค ตอนนี้กำลังตำกระเทียมพริกสดนะคะแล้วก็ ถั่วฝักยาวนะเส้นมะละกอนะคะเพื่อนๆจากนั้นเคเคก็จะนะคะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ ก่อนนะคะเพื่อนๆ ใส่น้ำตาลปิ๊บลงไปนะคะเพื่อนๆนะคะวิธีการ ตำปูม้านะคะวันนี้เดี๋ยวเคเคก็จะนะคะมา เราไม่ใส่เยอะนะคะเพื่อนๆน้ำตาลปิ๊บ แล้วก็ใส่อ้อ เคเคลืมเอาผงชูรสออกมานะคะเพื่อนๆเราจะใส่ผงชูรสไหมคะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเคเคจะ ตอนนี้กำลังนะคะติดเตาถ่าน เพื่อนๆเคเคขออนุญาต เคเคขออนุญาตไปเอานะคะ ผงชูรส มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ เพื่อนๆขาดไม่ได้ผงชูรสลืมนะคะเพื่อน ไม่ใส่เยอะนะคะใส่นิดเดียวเพื่อนๆ นะเราก็ ใส่ น้ำมะขามนะคะลงไปนะคะเพื่อนๆใส่น้ำมะขาม ใส่น้ำมะขามลงไปนะคะ เพราะว่าใส่แต่มะนาวนะมันจะ ไม่ค่อยเปรี้ยวมากนะคะเพื่อนๆใส่น้ำมะขามจะอร่อยนะคะสูตรเขาบอกมานะคะเพื่อนๆ นะเคเคก็ จะหั่น มะเขือเทศนะคะใส่ลงไปเพื่อนๆ มะเขือเทศเราจะใส่อันดับสุดท้ายเดี๋ยว หั่นมะนาวนะคะหั่นมะนาวใส่ลงไปก่อน มะนาวสดๆเลยนะคะ เพื่อนๆใส่มะนาวลงไปนะคะมะนาว <coughs> มะนาวสดๆ ตอนนี้เคเคนะคะกำลัง บีบมะนาวนะคะเพื่อนๆบีบมะนาวใส่ลงไป บีบมะนาวมะนาวไม่ค่อยมีน้ำ มะนาวไม่ค่อยมีน้ำ ขอประทานโทษนะคะ ติดเตาถ่านอยู่นะคะเดี๋ยวจะจะบาร์บีคิวนะคะปลาหางเข็มนะคะเพื่อนๆ นะคะตอนนี้เคเคก็ กำลัง ใส่มะเขือเทศนะคะเป็นลายต่อไป มะเขือเทศนะคะเพื่อนๆมะเขือเทศมะเขือเทศสีดา มะเขือเทศนะคะ เพื่อนๆใส่มะเขือเทศเยอะๆเลย เดี๋ยวต้องชิม ชิมน้ำนะคะว่าอร่อยไหมนะคะเพื่อนๆ ว่ารสชาติเป็นอย่างไรนะคะ ชิมน้ำก่อนนะคะ อืม แซ่บได้การเลยเพื่อนๆขอใส่ น้ำตาลปิ๊บนะคะเพื่อน ใส่น้ำตาลปิ๊บลงไป น้ำตาลทรายด้วยนะคะเพื่อนๆลืมใส่น้ำตาลทรายนะคะ เพื่อนๆ ส้มตำปูม้า ยังไม่ได้ใส่เส้นมะละกอเพื่อนๆกำลังจะชิมนะคะน้ำ น้ำส้มตำก่อนนะคะเพื่อน ชิมว่าอร่อยไหม อืมแซ่บเลย แซ่บเลยค่ะแซ่บเลยอร่อยมาก ตอนนี้นะคะจะทำการนะคะใส่ ปูสดๆเลยนะคะเพื่อนๆปูม้า นะคะเคเค เพื่อนๆทำความสะอาด เอาส่วนที่ เอาส่วนที่ ปูสดๆนะคะปูเป็นๆเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ นะคะปูสดๆเลยเพื่อนๆ ก้ามนะคะก้ามต้องทุบนะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเพื่อนๆ เอาปูมาสองตัวใช่ไหมครับปูมาสองตัว ตำทีละครกนะคะเพื่อนๆตำทีละครกดีกว่านะคะ ถั่วฝักยาวใส่ลงไปค่ะ ใส่ถั่วฝักยาว ทีนี้ ก็จะหยิบมะละกอใส่ลงไปนะคะ ตำส้มตำปูม้านะคะเพื่อนๆแกเอาครกอันเล็กมาให้เนี่ย ส้มตำปูม้านะคะเพื่อนๆ แซ่บอย่าบอกใครเลยจ้า ส้มตำปูม้าค่ะเพื่อนๆน่ามองให้เห็น มอง มองให้ชัดนะคะมองให้ชัด นะเพื่อนๆส้มตำปูม้า ส้มตำปูม้า นะคะ อร่อยมากเลยนะคะเดี๋ยวชิม เดี๋ยวจะตำสองครกนะคะเพื่อนๆ เราธาตุแข็งอยู่แล้วนะเพื่อนๆลองชิมว่าจะรสชาติเป็นอย่างไรนะคะเพื่อนๆนะเคเคลองชิมดูนะคะ ว่าอร่อยไหมนะคะเพื่อนๆมาค่ะเพื่อนๆชิมกัน มาค่ะมาค่ะนะคะชิม อืม แซ่บมาก แซ่บ แซ่บมากเลยค่ะ เพื่อนๆตำปูม้า ตำปูม้าตำปูม้ายั่วๆส้มตำ นะคะ นะคะเพื่อนๆเคเคจะตักนะคะ ใส่ ลงในภาชนะนะคะ จะใส่นะคะตักไปใส่ภาชนะนะคะเพื่อน มาแล้วค่ะ ตำครกต่อไปนะคะเพื่อนๆ เราจะตำนะคะสองครกนะคะเพื่อนๆ นะคะตำครกที่สองนะคะเพื่อนๆ ก็คือ ใส่พริกนะคะ ใส่พริกสดลงไปนะคะ ใส่พริกสดลงไปนะครับ กระเทียมนะคะ กระเทียมนะคะเพื่อนๆกระเทียม ครกนี้กระเทียม ไม่ต้องเยอะมากเพื่อนๆกระเทียม นะคะเผ็ดมากเพื่อนๆแซ่บทั้งเปรี้ยวทั้งเผ็ด ทั้งเปรี้ยวทั้งเผ็ด ทั้งเปรี้ยวทั้งเผ็ดนะคะเพื่อนๆทั้งเปรี้ยวทั้งเผ็ดทั้งอร่อย ก็ ใส่ถั่วฝักยาวนะคะลงไป ตำครกที่สองนะคะ ใส่เส้นมะละกอลงไปนะคะหน่อย เพื่อนๆตำต่อนะคะ ครกที่สอง ครกที่สอง ตำส้มตำปูม้า วันนี้ตอนเย็นจะกินนะคะ ปลาหางแข็งย่างอีกนะคะแล้วก็ตำปูม้านะคะเพื่อนๆ นะวันนี้ก็นะเพื่อนๆตำปูม้าตำเยอะๆเลย ใส่น้ำปลา น้ำปลาไม่ต้องห่วงน้ำปลานะคะเพื่อนๆน้ำปลาเอ่อ น้ำมะขามนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าตำปูมาถ้าใส่น้ำมะขามลงไปด้วยนะคะ เคเคก็จะใส่นะคะมะเขือเทศ ค่ะเพื่อนๆมะเขือเทศสีดา มะเขือเทศสีดานะคะเพื่อนๆซื้อเอาไว้นะคะ นะคะเพื่อนๆ มะเขือเทศสีดาใส่เยอะๆนะคะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไปเยอะๆเลยนะคะเพื่อนๆมะเขือเทศกินนะคะดีต่อสุขภาพ นะตำบักหงก็จะอร่อยเพื่อนๆตำบักหงจะดีต่อสุขภาพนะคะเพื่อนๆ น้ำตาลปี๊บใส่ไปแล้วยังยังนะคะ เราใส่น้ำตาลทรายด้วยแล้วก็น้ำตาลปี๊บด้วยนะคะเพื่อนๆ ไม่ไม่ไม่หวานมากนะคะเพื่อนๆ นะคะอันนี้จะไม่หวานแล้วก็บีบมะนาวนะคะลงไปค่ะเพื่อนๆ บีบมะนาว เราจะใช้นะคะน้ำมะเขือ น้ำมะขามแล้วก็มะนาวนะคะเพื่อนๆมะนาวสด เอ่อเคเคก็รับประทานเองนะเพื่อนๆมะนาวนะคะไม่ค่อยมี มีน้ำเลยนะคะเพื่อนๆมะนาวไม่มีน้ำ อืมน้ำส้มตำโอเคเลย โอเคเลย แซ่บ นะคะก็ถนัดมือซ้ายอะค่ะเพื่อนๆครกเล็กไปนิดหนึ่ง ใส่มะนาวลงไปอีกนะคะเพื่อนๆนะคะยังไม่เปรี้ยว ไปกี้อย่ามั่วแล้วจ้ะ น้ำตาลปี๊บลงไปอีกสักหน่อย มันจะอร่อย นะครับใส่ปูเป็นๆนะคะลงไปตัวหนึ่งนะคะเพื่อน ปูม้านะคะลงไป ตำปูม้าใส่ปูเป็นๆนะคะลงไป นะคะ อันนี้จะปล่อยเป็น คลิปพรีเมียร์นะคะเพื่อนๆนะคะปูม้าก็ แกะย่างนะคะเพื่อน ปูเป็นอยู่ นะคะเพื่อนๆ ตะเกียบไปแช่ตู้เย็นเอาไว้นะเพื่อนๆ เราก็จะต้องนะคะทุบ กล้ามปูค่ะ ใส่ลงไปค่ะเพื่อนๆ ใส่ปูลงไป ต้องเอาไอ้ตัวนี้ออกก่อน น่าจะอร่อยนะคะเพื่อนๆ ใส่เส้นมะละกอนะคะทีนี้ก็ เราจะใส่เส้นมะละกอลงไปค่ะเพื่อนๆนะคะ สองสามทีนะคะ ตำปูม้านะคะเพื่อนๆ อืมได้กลิ่นนะคะมะนาวหอมฉุยเลย นะคะเพื่อนๆ ส้มตำปูม้า เพราะว่าเดี๋ยวเคเคก็ เพื่อนๆต้องตำปูม้า เดี๋ยวจะนำไปรับประทานขันโตกนะคะขันโตกส้มตำปูม้ากับ ยั่วๆค่ะเพื่อนๆ เอาขึ้นมาทางครกเลยนะส้มตำปูม้ายั่วๆ นะคะก็เดี๋ยวก็จะนำนะคะไปใส่ ในจานตรงโน้นนะคะเพื่อนๆลองชิมนะคะลองชิม ลองชิมนะคะ ว่าอร่อยไหม อืม อร่อยมากเพื่อนๆสุดยอด บีบมะนาวใส่ลงไปสักซี่ก่อน อย่าดังลูก เพราะว่าตำปูม้านะคะเพื่อนๆลองใส่มะนาวเยอะๆอย่าขี้เหนียวมะนาวนะคะเพื่อนๆนะคะ โอเค เรียบร้อย นะคะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะขอจบนะคะลงเพียงเท่านี้เดี๋ยวจะไปเปิดเป็นพรีเมียร์ให้เพื่อนๆนะคะ ทานด้วยกันนะเพื่อนๆ ตำส้มตำปูม้านะคะยั่วๆอร่อยๆนะคะ คลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ